ชึบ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  I am Ford สวัสดีครับ อยู่กับเช่นเคย Ford Fiesta 1.0 Turbo นะครับ ใส่เครื่อง K24 A2 หรือ RBBU ตัว 200 ม้าที่ Flywheel นะครับผม ก็เป็นตระกูล RBB 1-4 นะครับ เป็น 200 ม้าหมดเลยนะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะมีอะไรอ่ะ มีอะไร อันนี้เดิมๆเลยนะครับ วาง 98,000 บาทนะครับหม้อน้ำเดิม แผงแอร์เดิมนะครับ พัดลมเดิมนะครับ ดูดอากาศเย็นผ่านกรองนะครับ เข้าลิ้นอากาศเย็นแน่นอนไม่มีร้อนนะครับ แล้วก็ตำแหน่งแบตไว้ที่เดิมนะครับ ตัวแท่นเครื่องสร้างตัวเครื่องเข้าหาตัวรถนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทั้ง 3 แท่นเลย แล้วก็ยังมีนี่ลูกค้าเลือกเป็นสีดำดำดำโลโก้แดงนะครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนคอยดีที่หลังนะฮะ ก็เนี่ยดูดิ ลุคแบบนี้ สวยๆแบบนี้ โอ้โห โคตรหล่อ โคตรหมกนะครับ ไปดูภายในกันครับ ลงมาครับ เดิมทั้งหมด ยกเว้นปุ่มสตาร์ทจะมี 2 ปุ่ม เห็นไหมตัวนู้นปุ่มหนึ่งตัวนี้ปุ่มหนึ่งก็เวลากด on ก็กดปุ่มนั้นแล้วก็สตาร์ทปุ่มนี้นะครับ เวลาดับก็ดับปุ่มนู้นอย่างเดียวไม่ยากนะครับ โอเค ก็เข้าไปเลยนะครับ กดยังไงครับ มากดตัวนี้ปุ่มหนึ่งแล้วก็เหยียบเบรกนะครับ เหยียบเบรกแล้วก็กดเลย นี่พวงมาลัยเบาเหมือนเดิมนะครับ แอร์ปรับได้ปกติเหมือนเดิม ถ้าเป็น 1.0 เทอร์โบเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แล้วก็ขาคันเร่งฝั่งคันเร่งสายไว้ฝั่งไฟฟ้าไว้นะครับ แต่อันนี้อันเก่านะครับ ลูกค้าเขาใส่เป็นเทอร์โบไว้นะครับ เป็น 1.0 เทอร์โบนะครับ ก็ไม่ได้เอาออกสวยๆนะตัวนี้เกรดโอเค ก็ประมาณนี้นี่เสียงแน่น ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปลองกันไป โอเคครับ ก็เดี๋ยวขับไปเติมมันสักนิดนึงนะฮะก่อนส่งนะครับ อันนี้ก็เป็น 10 นะครับเฟต้านะครับ วาง K24 A2 นะครับโหไม่ต้องอะไรมากเลย แรงกว่าเดิมนะครับ เยอะมากนะครับ แล้วก็torque เยอะมากนะครับ แต่คันนี้โช้ค strut ปรับเกลียวนะจะเด้งๆหน่อย ผมก็จะพูดแบบเกื้อกากหน่อยนะครับ โอเคก็มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างอย่างที่บอกไปนะครับอินวอยสามารถแจ้งลงเล่มได้ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ ก็ย้ำในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าเครื่องผมที่เอามาลงเป็นเครื่องญี่ปุ่นไม่ใช่เครื่องไทยนะครับ รับประกันให้ 6 เดือนหลังรับรถนะครับ ทุกกรณีถ้าเป็นอะไรลูกค้าต้องสไลด์มาหาผมนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ในเงื่อนไขของประกันนะครับ ส่วนตัวเกียร์และตัวเครื่องจะอธิบายนะครับว่าตัวเกียร์เนี่ยเป็น Torque Converter 5 speed นะครับ ไม่มี power shift นะครับ ถ้าจะใส่ power shift ต้องเปลี่ยนกระปุกคันเกียร์ใหม่นะครับ เป็นของ Accord ซึ่งหน้าตาจะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ ตัวเกียร์ก่อนละกัน ตัวเกียร์จะจบที่ 15,000 บาทนะครับผมเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวเครื่องนะครับเป็น K24 i2 ตัว 200 ม้านะครับ 200 ม้าที่ไฟวินไม่ลงล้อนะครับ ลงล้อจริงๆก็จะอยู่ 170 ตัวถึง 180 ตัวอยู่ที่ความสมบูรณ์ของเครื่องนะครับผม นะก็การกินน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณ 10 กิโลลิตรถึง 11 กิโลลิตรนะครับ ในเมืองก็จะติดหน่อยก็ 9 กิโลลิตร ก็ประมาณนี้ เป็นเครื่อง 2.4 ลิตรนะครับ ก็สมเหตุสมผลในการกินน้ำมันนะครับ แต่ว่ามาอยู่ body Ford มันก็จะเบากว่าในการขับขี่ก็จะแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะแบบลื่นกว่ากระชับกว่า ประมาณนี้ นะครับ เนี่ยครับ torque ดีแต่นิดเดียวเองนะครับ แล้วก็ท่านใดแรงไม่พอสามารถเอาไป remap ได้นะครับ remap ก็ 5,500 บาทแรงกว่าเก่าแน่นอนนะครับ มีอะไรอีกอะก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็เอาไว้เป็นทางเลือกนะครับสำหรับท่านใดที่เบื่อปัญหาเครื่องเก่าเกียร์เก่ามันพัง มันชำรุด มันซ่อมแพง ซ่อมมาแล้วก็เจอปัญหาเดิมอีก ก็แนะนำเป็นทางเลือกนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ไม่พังนะ เครื่องทุกตัวมีพังผมบอกได้เลย อยู่ที่การดูแลรักษาการเปลี่ยนอะไหล่นะครับ ก็ <coughs> ประมาณนี้นะครับ ผมว่าก็ใช้ดีทุกเครื่องมันอยู่ที่การบำรุงรักษาและการดูแลนะครับ ส่วนเจ้า Ford Fiesta เครื่องเดิมมันเนี่ย โดยตัวมันนะมันมีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ก็เลยวางเครื่องก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ โอเค คลิปนี้ก็คงไม่ได้ไป <coughs> ขับเร็วให้ดูนะ เพราะว่าวิ่งเหมือนกันทุกคันนะครับ เครื่องออกมาเนี่ยสภาพใกล้เคียงกันทุกตัวนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนท่านใดมีคำถามเนี่ยโทรหาผมได้เลย 0843245283 นะครับ หรือจะพิมพ์มาก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ผมทำงานจะตอบช้าหน่อยนะครับ ก็มาตอบหลังประมาณ1 ทุ่มครับ ถึงได้ตอบนะครับ ถ้าท่านใดมี ปัญหาอะไรด่วนโทรเข้ามาได้เลยครับ นะไม่ต้องเกรงใจผมยินดีให้คำปรึกษาแน่นอนครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละเนาะเอามาลองให้เนี่ยรถติดความร้อนก็ไม่มีปัญหานะ แบบจบเลยความร้อนที่ผมทำไปไม่เคยเจอฝาโก่งสักคันนะครับ100 กว่าคันนะครับ แต่หลุดจากผมไปหลุด6 เดือนไป ก็อยู่ที่ความดูแลของลูกค้าแล้วนะครับ ว่าจะดูแลยังไงนะครับ ก็อาจจะมีบ้างแหละไม่ใช่ไม่มีนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ